เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DY Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Monkey King Arena of Hero กันอีกแล้วนะครับ เนื้อหาคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการหาตำลึงกับห่วงพันหยกนะครับ คลิปนี้เกิดจากตอนแรกนั้นที่ผมคิดว่าจะทำคลิปสุ่มยังไงให้คุ้มที่สุดแต่เฮ้ยพอคิดไปคิดมาแล้วไอ้เรื่องการสุ่มเนี่ยมันอยู่ที่ดวงด้วยนี่หว่า ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคลิปนี้แทนนะครับ หลังจากที่เราได้ลงคลิปเกม Monkey King ไปทั้งหมด 2 คลิปด้วยกัน ซึ่งอีก 2 คลิปนั้นมันเป็นคลิปเกี่ยวกับการสุ่มด้วยแต่คิดว่าถ้าทำคลิปหาตำลึงกับหงพันหยกน่าจะดีกว่าเผื่อมีคนที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ดูได้เหมือนกันนะ ฝากกดซับด้วยล่ะ ว่าด้วยเรื่องการหาตำลึงและห่วงพันหยกเนี่ย เดี๋ยวจะมีเสียงเข้ามาว่า พี่ครับ มันจะไปยากอะไรล่ะครับ ก็เติมสิครับพี่ จะขอเน้นย้ำหน้าตรงนี้เลยนะครับว่าเราจะหากันแบบสายฟรี และจะมีเสียงเข้ามาอีกว่าห่วงพันหยกแล้วก็ใช้ตำลึงซื้อสิครับ อันนั้นมันก็ใช่ครับ แต่หัวข้อหลักในวันนี้ของเราก็คือหาทั้งสองอย่างเนาะแต่มันจะนอกประเด็นนะครับ จะไม่เอามารวมกันนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการหาตำลึงกับห่วงพันหยกเนี่ยไม่ได้ฟิกนะว่า1วันต้องได้เท่านี้เท่านี้ แต่มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยยกตัวอย่างเช่นเลเวล เลเวลสูงๆแน่นอนว่าต้องหาได้เยอะกว่าเพราะด่านหรือกิจกรรมต่างๆภายในเกมบางกิจกรรมที่ได้รับตำลึงและห่วงพันหยกจะเปิดให้เล่นเมื่อมีเลเวลถึงตามที่กำหนดเท่านั้น ฉะนั้นเลเวลสำคัญนะครับ ต่อไปเลยคือความขยันและความอดทนเนาะ ยิ่งขยันเล่นตลอดก็ต้องได้มาเยอะเหมือนกัน ปัจจัยหลักที่สำคัญก็น่าจะมีเท่านี้เนาะ ต่อไปเราไปเริ่มดูวิธีการหาตำลึงและห่วงพันหยกกันเลย อันแรกนะครับก็อยู่ที่ตรงเติมเงินนะครับผมนะ ตรงนี้เลยนะครับ แพ็คฟรีทุกวันนะครับ แพ็คประจำวันเนาะ สามารถกดเข้ามารับฟรีได้ทุกวันเลยนะครับ ก็จะได้ตำลึงทั้งหมด 10 อัน แล้วก็ห่วงพันหยก 1 อันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแพ็คประจำสัปดาห์ ก็มารับได้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ โอเค ต่อไปก็กดเข้ามาที่ร้านค้าเลยนะครับ กดเข้ามาตรงที่แพ็คเนาะ ก็มารับตรงที่สวัสดิการรายวันนะครับ ก็จะได้ตำลึงทั้งหมด 10 อัน และก็ห่วงพันหยก 1 อันเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น quest นะครับ ยิ่งเลเวลเยอะนะครับไอ้ quest ตรงด้านล่างนี่ก็จะเยอะตามเนาะ แค่ทำภารกิจครบก็จะได้รับรางวัลแล้วนะครับ ห่วงพันหยกน่าจะอยู่ที่กล่องที่ 60 หรือเปล่า โอเคใช่นะครับ ได้ห่วงพันหยก 2 อันเนาะ ส่วนตำลึงก็จะอยู่ที่ค่า Active 20 กับ 100 นะครับ ส่วนด้านล่างก็มีตำลึงเหมือนกันนะครับ มีอยู่นิดหน่อยเนาะ ไม่นิดหน่อยแหละ เยอะอยู่นะ ส่วนอีกอันก็จะเป็น Active สำนักนะครับ ก็จะมีเหมือนกันเนาะ ทำภารกิจให้ครบทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 200 ตำลึงเนาะ ต่อไปก็ไปที่ขวาบนกันบ้างนะครับ กดเข้าไปที่สวัสดิการนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดเนาะ สามารถ Copy แล้วนำไปวางแลกได้เลยนะครับ ก็จะได้ห่วงพันหยกทั้งหมด 10 อันด้วยกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้นี่แบบมาแบบสุ่มนะ บางครั้งก็ได้ประมาณ 50 ตำลึงเนาะ ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะ ล็อกอินนะครับ ได้ทั้งตำลึงและก็ห่วงพันหยกเลย ต่อไปก็กดเข้ามาที่สำนักนะครับ ตรงอังเปาสำนักเนาะ ก็จะมีแบบ quest ที่แบบเพื่อนทำได้เนาะ ก็มันจะมีอังเปามาให้เรากดนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ต่อไปกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ บางกิจกรรมเหมือนจะมีหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจนะ โอเค เราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบ้านนะครับ อันแรกเลยก็คือปลาคาร์ฟของขวัญนะครับ มันจะสุ่มให้เรานะครับ บางอันก็จะได้เป็นห่วงพันหยกกับตำลึงเหมือนกันนะ แล้วก็ภารกิจต่างๆนะครับ ที่แบบอยู่ภายในบ้านเนาะ ที่แบบการสนทนาอะไรแบบนี้นะครับ ดูเหมือนว่าได้หรือเปล่านะ หรือว่าไม่ได้วะ โอเค อันนี้ไม่ได้เนาะ ได้เป็นเศษแทนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรับลูกท้อนะครับ กิจกรรมนี้ก็เล่นแบบง่ายมากๆเลยนะครับ เวลาเรากดค้างไปที่หน้าจอ ไอ้ตรงเกวียนนี่ที่แบบขนลูกท้อกับส้มนี่ก็จะขยับนะครับ ถ้าเราปล่อยมันก็จะหยุดเนาะ ประมาณนี้เนาะ ยิ่งเรากดค้างมันก็จะยิ่งเพิ่มความเร็วนะครับ อันนี้ได้มาทั้งหมด 100 ตำลึงด้วยกันเนาะ โอเค เราไปดูอันต่อไปกันเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นลาดตระเวนทั้งวันทั้งคืนนะครับ อันนี้ก็จะได้เหมือนกันนะ โอเค ต่อไปเราก็ไปแลกโค้ดที่เราได้ Copy ไว้นะครับ ก็คลิกเข้ามาที่โปรไฟล์เลยเนาะ แล้วก็กดวางเลยนะครับ โอเค เราก็จะได้มาทั้งหมด 10 ห่วงพันหยกนะครับ ที่จะมีอีกก็ต่อไปก็น่าจะชีพจรนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะได้ยากหน่อยนะครับผมนะ โอเค ต่อไปที่มีก็จะผจญภัยนะครับผมนะ ในด่านดันเจียนทั่วไปนะครับ แล้วก็ อีลิสนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของดันเจียนรายวันด้วยนะครับ ตรงด่านที่เรายังปลดล็อกไม่ได้เนาะ ก็ได้ตำลึงเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในด่านของแดนมายา 3,000 เมื่อเราทำภารกิจผ่านชั้นต่างๆได้นะครับ บางอันน้องก็จะมีตำลึงให้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นหาสมบัตินะครับผมนะ อันนี้ก็จะมีเหมือนกัน ได้ทั้งห่วงพันหยกแล้วก็ตำลึงเลยนะครับ ที่ผมนึกออกคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ อาจจะมีที่แบบผมนึกไม่ออกด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ